สุดเศร้า จรัญ งามดี หรือนายจัน หนวดเขี้ยว เสียชีวิตลงแล้ว กลายเป็นความสูญเสียกับวงการบันเทิงไทยอีกแล้ว เมื่อดารารุ่นใหญ่เจ้าของบทบาท จัน หนวดเขี้ยว อย่างจรัญ งามดี ได้จากไปอย่างกะทันหัน ด้วยวัย 49 ปีเท่านั้น โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมา จรัญ งามดีได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กเป็นภาพและวิดีโอของเจ้าตัวกำลังทำงานบ้านบางระจันโฮมสเตย์ที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ทำงานวนไปความสุขที่หาได้เสร็จแล้ว 5 ห้องเหลือเก็บหลังที่ 6-8 หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวการเสียชีวิตของเจ้าตัวขึ้นมา โดยคุณจรัญเป็นนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากบทบาท จันหนวดเขี้ยวในภาพยนตร์เรื่องบางระจัน เนื่องจากมีใบหน้าที่คมเข้มจึงเข้าถึงบทบาทได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นก็มีผลงานละครโฆษณามาอย่างต่อเนื่อง และทำธุรกิจส่วนตัวโดยตั้งใจเปิดโฮมสเตย์ที่จังหวัดกาญจนบุรี ชื่อบ้านระจันโฮมสเตย์ โดยสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอาการวูบกระทันหัน ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ